โอ้ เนื้อหลาย นี่ตัวน้อยๆ มันเนื้อหลาย
รถมาหาเจ้านี่ยุ่ง
เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิมีการซื้อขายบ่ บรรยากาศ นี่ตัวนี้ มันยังบ่ให้ราคากันครับ ขายยากขึ้นทุกวัน คันขายยากแล้วก็ราคางัวก็สิถอยลงครับ เวลาไปซื้อเพิ่นก็สิซื้อถูกลง นี่ นั่น <laughs> วันแล้วอยู่พี่น้อง เพิ่นเอาวนอยู่ โอ้ย ตำ บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ราคากันเนาะ เพิ่นให้ได้เท่าไหร่ ผมถามเลย เพิ่นให้ได้สามบ่ ให้ 29,000 สิเอาอะไร เอาสามพร้อม คันสามขึ้นคือขาย เขาให้ 29 อ๋อ เดี๋ยวเขาก็มาวนเนาะ มันมีอยู่บ่กี่ตัวดอกมื้อนี้ งัวแบบนี้ ก็สิมีตัวเดียวนี่แหละมั้ง ดี งัวงาม งัวงาม เบิ่งที่ใดกันวะพี่น้อง เนี่ยหาคนซื้อ รอยเลี้ยงก็มา โอ้ ยัง เดี๋ยวจะคือมันต้องซื้อให้ โอ้เบิ่งแม่ลูกก่อนจักโต ขอถามราคาแม่ลูกนี่ครับเท่าไหร่
แม่ลูก38
38,000โอ้ แม่มัน142 43ได้งัว48อ่างดีต้นหนานำ ลูกตัวผู้ครับนี่เด้คู่เพิ่นนี่ตัวเถิกเพิ่น
บ่แม่น
เท่าไหร่ขนาดสาวโอ้ยแม่
แต่ 28,500
โอ้ 28,500ตุ่มเลยพี่น้องเนี่ยหนาแดงครับ135นี่ครับนี่ ประมาณปี28แม่ลูก38พี่น้องเบิ่งพ่องามเนี่ยพอมาวาลินเนี่ย38สวยสวย บรรยากาศเงียบเลยพี่น้องมื้อนี้มีแต่นายฮ้อยล่ะซื้อ รอยเลี้ยงบ่มีคนซื้อเลย ยังบ่เห็นซื้ออยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวใหม่ต่อ4โล เบิ่งงัว704โลก่อน704โล ใหญ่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 704กิโล
ผู้ใดขายงัว
เดี๋ยวพาเพิ่นขายโลละจักบาทเดี๋ยวผมสิขึ้นเป็นตัวหนังสือให้
8053ผู้ใดขายงัวก็จะต้นลงอำเภอ
โอ้170แล้ว
เอางัวไปตรงคนอยู่ หลังของสาเลยครับ
ขายเนื้อขายเนื้อ
8043
704กิโล เดี๋ยวโลละจักบาท
8053ครับ8053ผู้ใดขายงัวให้ครับ
580กิโลตัวนี้ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับขอบคุณหลายๆครับ145 580ว่าติดบาซิลหลายพี่น้องหูเล็บปาก <coughs> หูเลยปาก580เบิ่งกิโลไปก่อน <laughs> มีโอกาสที่สั่งกิโลขายหลายเลยงัว เพราะว่ามันขายยากครับ ให้พาเบิ่งตัวใหม่ต่อ ชั่งกิโล โอ้เสียงเพลงเสียงเพลง เบิ่งจักโลตัวนี้บ่ทันบ่ทัน โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งจักโลมัน <laughs> กี่กิโล กี่กิโล ได้จักโลนะ 570 570 กิโล ตัวที่สาม 570 งัว 500 ครับ โอ้ 570 500 กว่า อยากได้ 11,800
15
นมผมยาว นมผมยาวครับ
บ่ทันได้กัน ผู้น้อย ผู้น้อย เขาบ่ให้ซ้ำ เขาให้รอด บ่งั้น 11,500 ประมาณเมตร 20 ถึงเมตร 25 7-8 เดือน
ต้องงาม
เนื้อมันหลาย ได้เงินหมื่น เบียดเบียดหมื่นนี่แหละครับ เอาตัวใหม่ต่อ เอา คนซื้อบ่มี